ตาย ห้ามมั้งมองเนี่ยเขามองเลยห้ามมั้งเนี่ย
นะครับ เปิดทางให้น้องๆออกจากห้องสอบเลยนะครับ
มาแล้วไปนั่งกินที่รถ
ไปยังไม่เห็นเลย ไปทางนี้ลูกฝนตก ระวังระวังเพื่อนๆเดินออกมา เพียง เออ ทางนี้อะคุณแม่ว่ามันน่าจะทะลุไปได้นะลูก ก็มามีเห็นคนเดินกันอ่ะ มันฝนตกนะ มามีว่าทะลุได้ป่ะป่ะมานี่มา เออมามีไม่เห็นคุณพ่อน้องพิมพ์อ่ะ ว่าจะ <laughs> มาลูก ไอ